ชมรมแพทย์ชนบทเนี่ยคุณก็เปิดเผยถึงการซื้อ Antigen Test Kit ที่องค์การเภสัชกรรมเนี่ยจัดซื้อมาเนี่ยในจำนวน 8.5 ล้านชุด แม้มันจะมีราคาที่ถูก แต่ถูกระงับใช้ในสหรัฐอเมริกา เขาบอกอย่างนี้นะ เขาบอกให้จับตามององค์การเภสัชกรรม จัดการจัดซื้อนะ Antigen Test Kit แม้จะได้ในราคาที่ต่ำที่สุด แต่ก็ได้ของคุณภาพต่ำด้วยเช่นกันเขาบอก Antigen Test Kit คุณภาพต่ำคือหายนะที่ทำลายความเชื่อมั่นต่อ Antigen Test Kit ในการวินิจฉัยโรคโควิด องค์การเภสัชกรรมเนี่ยได้แถลงข่าวว่าได้จัดซื้อชุดตรวจเนี่ยโควิด -19 เนี่ย Antigen Test Kit เนี่ยจำนวน 8.5 ล้านชุด ว่าได้บริษัทเรียบร้อยแล้ว และจะส่งมอบให้สปสชเนี่ยก่อนสิ้นเดือนสิงหาคมนะครับ แต่ทั้งนี้เนี่ยยี่ห้อที่องค์การเภสัชเลือกนั้นน่ะคือยี่ห้อจุดๆๆแต่ลงท้ายด้วยปูแล้วกันผมพูดอย่างนี้นะครับ เอ่ยชื่อจริงเขาไม่ได้เพราะว่าเขานำเข้ามาในเมืองไทยแล้วเดี๋ยวเขาจะฟ้องเราเอาเขาบอกเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2564 เนี่ยทางอย.สหรัฐอเมริกาเนี่ยหรือ USFDA เนี่ยก็คืออย.เขาอ่ะเหมือนอย.บ้านเราอะคุณนะฮะได้ทำการประกาศเรียกคืนสินค้าของแบรนด์เนี่ยทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นชุดตรวจโควิด -19 ชุดตรวจแอนติบอดีก็ดีนะฮะเรียกคืนหมดเลยนะครับจากประชาชนผู้ที่ซื้อไปแล้ว เนื่องจากมีปัญหาทางด้านผลตรวจทดสอบปลอมอยู่ในระดับที่มีความเสี่ยงสูงต่อผู้ใช้นะฮะนี่คืออีกหายนะหนึ่งของการสู้ภัยโควิด สิ่งที่เขาถามเนี่ยชมรมแพทย์ชนบทเขาถามว่าทำไมรัฐบาลเนี่ยจะให้ประชาชนใช้ Antigen Test Kit ที่ได้มาตรฐานขององค์การอนามัยโลกเนี่ยบ้างไม่ได้หรือ ซึ่งทางชมรมชนบทจะนำเสนอรายละเอียดนี้ต่อไปนะครับจบข่าว แต่ถ้าถามว่าความคิดผมเนี่ยนะณวันนี้เนี่ยปัญหาโควิด -19 มันเป็นปัญหาระดับโลก เพราะฉะนั้นเนี่ยการอย.จะอนุญาตอะไรสักอย่าง คุณก็ต้องดูนะว่าระดับโลกเขาใช้อะไรบ้างไอ้เจ้ายี่ห้อนี้ก็คงมีคนใช้มาก่อนแล้ว แล้วก็มีผลสรุปมาแล้วก่อนแล้วว่ามันไม่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จงเอาแบบอย่างเขามาถอดเป็นบทเรียนสำหรับบ้านเรา บ้านเราจะต้องไม่ต้องไปเดินตามใครเขาสังเกตไหมล่ะว่าอินโดนีเซียมาเลเซียเปรูชิลีเนี่ยเขาใช้ซีโนแวคสุดท้ายเนี่ยเขาเอาอยู่ไหมเอาไม่อยู่ แต่คุณก็ยังดันทุลังสั่งมา 10.9 บ้างสั่งมาทีละล้าน2ล้านเพื่ออะไร และนี่ก็เป็นอีกบทเรียนหนึ่งเช่นกันที่ทางอเมริกาเนี่ยเขายกเลิกชุดตรวจนี้ไป แต่คุณก็ดันทะลึ่งเอาเข้ามา ถามว่าเอามาตรวจเนี่ย ประชาชนเสียตังค์ซื้อ หรือจะแจกฟรีก็แล้วแต่มันเป็นการล้างผลาญงบโดยสิ้นเชิง ที่มันไม่มีประโยชน์อะไรต่อประชาชนเลย ที่อื่นเขาไม่รับรองแต่ที่ไทย welcome welcome มาเลยลูก อย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ยมันคนไทยไม่หนูทดลองนะเว้ยบอกไว้ก่อน ถ้าจะซื้ออย่างเงี้ยก็ไปตรวจกับครอบครัวแล้วกัน คิดจะเอาของดีๆให้ประชาชนใช้บ้างไหมถามใจตัวเองดู ความเป็นมนุษย์น่ะมีอยู่ไหมผมไม่รู้หรอกมันจะมีผลประโยชน์ซ่อนเร้นหรือเปล่า แต่คุณก็พยายามทำให้ประชาชนคิดว่ามันมีผลประโยชน์ซ่อนเร้นขอบคุณครับ